สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราเป็นตัวแทนจากสาขาประมงกลุ่ม เอฟ เอส สี่สองหนึ่ง ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันดีคะพี่กิง
วันนี้นะคะเราได้รับมอบหมายให้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับค่าความเหมาะสมความเป็นเป็นด่างค่ะ
โอ้น่าตื่นเต้นเลยน่าสนุกมากเลย้
ใช่แล ว
งั้นเราทำกันเลยนะ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวลืมอะไรไปหรือเปล่า เราต้องไปเก็บตัวอย่างน้ำที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขต
นครศรีธรรมราชค่ะ งั้นเราไปกันเลย เอ๊ะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะทำการทดลอง เรามารู้จักสมาชิกในกลุ่มกันก่อนเลยค่ะ ดิฉันนางสาววาริสา เแท่นมณี เอฟ เอส สี่สองหนึ่ง สาขาประมง คณะเกษตรศาสตร์ รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ
ดิฉันนางสาววารินทร์ พรหมชั่ง คณะเกษตรศาสตร์สาขาประมง กลุ่ม เอฟ เอส สี่สองหนึ่ง รหัสนักศึกษา ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ
กับผมนายชลิต กันหาอุดมรหัสนักศึกษา ศูนย์สองสอง สาขาประมงคณะเกษตรศาสตร์ครับ
เราไปทำการทดลองกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราชสายใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะ จะไปที่สาขาประมงค่ะ เพื่อไปเก็บตัวอย่างน้ำนะคะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ไปกันเลย
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกันที่อาคารสาขาประมงของเราแล้วนะคะ สาขาประมงของเรามีหลากหลายวิชาที่น่าสนใจมากเลยค่ะ อย่างเช่น
ก็จะมีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การวัดค่าคุณภาพน้ำ แล้วก็ปลาสวยงาม แล้วก็ยังมีอีกคือ
มีนวิทยา วิชาโรคและปรสิต พืชน้ำ อาหารสัตว์น้ำ และอีกหลายวิชาครับ
และที่สำคัญนะคะคือทักษะประมงค่ะ เป็นทักษะที่เราได้ฝึกทักษะต่างๆ อย่างเช่น ทักษะการพายเรือ ทักษะการทอดแห ทักษะการซ่อมแซมอวนค่ะ น้องๆที่สนใจที่จะมาเรียนในสาขาเรานะคะ ก็สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับสาขาเราได้เลยค่ะ
สาขาของเรานะคะ มีกิจกรรมมากมาย มีทักษะมากมายที่น้องๆยังไม่รู้ทีนะคะ อย่าพลาดนะคะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเรายกตัวอย่างการตรวจคุณภาพน้ำนะคะ เราจะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ
ไปกันเลยค่ะ น้องกวางคะ บ่อนี้หรือเปล่าที่เราจะทำการเก็บตัวอย่างน้ำอะค่ะ
ใช่แล้วค่ะพี่กิ่ง เราจะใช้บ่อนี้นะคะ เพื่อเก็บตัวอย่างแหล่งน้ำไปตรวจค่าความเป็นด่างค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็อยู่ที่ห้องปฏิบัติการของสาขาวิชาประมงค่ะ
ครับก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกับชุดตรวจสอบคุณภาพน้ำอัลคาไลน์คิท เพื่อหาค่าความเป็นด่างในแหล่งน้ำตัวอย่างที่เราไปเก็บมาครับ
ค่ะพี่เขียวแล้วสารที่เราจะใช้ในการเก็บตัวอย่างมีสารอะไรบ้างคะ
ครับสารตัวที่หนึ่งมีชื่อว่าฟีนอฟทาลีนครับ และสารตัวที่สองเมทิลออเรนจ์ครับ และสารตัวที่สาม กรดซัลฟิวริกครับ และนี่นะครับขวด บี โอ ดี ครับ และนี่ครับกระบอกตวงครับ
ค่ะงั้นเรามาเริ่มขั้นตอนการทำกันเลยดีไหมคะ
ครับโอเคครับ
ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการทำการตรวจสอบค่าความเป็นด่างในน้ำในตัวอย่างน้ำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เติมน้ำตัวอย่างไปห้ามิลลิลิตรค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สองเราจะเติมสาร เบอร์หนึ่งคือฟีนอฟทาลินหนึ่งหยดนะคะ ค่ะ ในขั้นตอนนี้หากเราเติมสารฟีนอฟทาลินไปหนึ่งหยด ถ้าหากน้ำของเรานะคะกลายเป็นสีชมพู แสดงว่าน้ำตัวอย่างนั้นมีความเป็นด่างที่เกิดจากคาร์บอเนตค่ะ แต่ในตัวอย่างของเราคือไม่เกิดสีชมพู สรุปได้เลย สรุปได้เลยนะคะว่าความเป็นด่างเกิดจากไบคาร์บอเนตค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่สองเราจะเติมสารเบอร์ที่สองคือเมทิลออเรนจ์นะคะ ให้เป็นสีส้ม ให้เป็นสีเหลืองอ่อนค่ะ
ค่ะขั้นตอนนี้เราเติมไปหนึ่งหยดนะคะ แล้วก็เขย่าค่ะ จากนั้นเราเติมสารเบอร์ที่สามคือกรดซัลเฟอริก จนกว่าน้ำจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองส้ม โดยการนับหยดด้วยไปด้วยนะคะ มาเริ่มที่หยดแรกนะคะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ดนี่นะคะเริ่มจะเป็นสีเหลืองส้มแล้วนะคะ สิบแปด ก็กลายเป็นสีเหลืองส้มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ หลังจากที่เราเติมสารเบอร์ที่สามคือกรดซัลฟิวริกลงไปแล้วนะคะ ได้ประมาณได้สิบแปดหยดนะคะ ก็หนึ่งหยดนะคะ เท่ากับห้ามิลลิกรัมต่อลิตร แสดงว่าน้ำตัวอย่างของเรานะที่เราทำการทดลองนะคะ เท่ากับเก้าสิบมิลลิกรัมต่อลิตร เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโตของสัตว์น้ำค่ะ
แล้วถ้าหากว่ามีค่าต่ำกว่า เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร นี่เหมาะสมหรือเปล่าคะ
ยกตัวอย่างนะคะ หากน้อยกว่า ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตร เป็นค่าที่ไม่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ แต่ถ้าอยู่อยู่ในช่วง ยี่สิบถึงเจ็ดสิบ มิลลิกรัมต่อลิตร เป็นค่าที่ใช้ได้สำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ แต่ถ้าให้ดีเลยนะคะ ต้องเป็นค่าที่อยู่ในช่วง แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ
อ๋อ นั้นก็แปลว่า น้ำที่เรามาที่เราเก็บมาทดลอง ก็เหมาะแก่การเจริญเติบโตในการเลี้ยงใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ที่เราทำการทดลองน้ำตัวอย่างในสาขาประมงของเรานะคะ เป็นค่าที่เหมาะสมสำหรับการเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ คืออยู่ในช่วง เก้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ค่ะ พวกเรานะคะ ขอขอจบการทดลองหรือการ
สาธิตค่ะ
สาธิตไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปวิดีโอการตรวจสอบค่าความเป็นด่างในแหล่งน้ำนะคะ พวกเราหวังว่าคลิปวิดีโอของพวกเราจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ศึกษาและสนใจเกี่ยวกับค่าความเป็นด่างในแหล่งน้ำนะคะ
หากถ้าวิดีโอเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
พวกเราสามคนขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บ๊ายบาย รู้รู้เสียงมากเลย ใช่ใช่